ส่วนเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ด้วยพระปรีชาสามารถที่ ทรงเล็งเห็นแนวทางการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในลุ่มน้ำแควน้อยจึงได้พระราชทานแนวพระราชดำริให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งทางกรมชลประทานได้ดำเนินการ ในรูปแบบของคณะกรรมการนะครับโดยก่อสร้างเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนณบ้านเขาหินลาดตำบลคันโชง อำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับในโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาก็สามารถช่วยแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำและบรรเทาทุกขภัยในพื้นที่ลุ่มน้ำแควน้อยตอนล่างของจังหวัดพิษณุโลกได้นะครับ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามของเขื่อนแควน้อยว่าเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนอันมีความหมายว่าเขื่อนแควน้อยที่ทำให้มีความเจริญขึ้นในเขตพื้นที่ ซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเสด็จพระราชดำเนินไปในพิธีเริ่มการเก็บกักน้ำเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ผ่านมาด้วยนะครับ
ค่ะและสำหรับอุโมงค์ผันน้ำลำพะยังภูมิพัฒน์นะคะจากการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรที่อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์และได้ทอดพระเนตรสภาพภูมิทัศน์เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้ทรงเห็นสภาพความยากลำบากของราษฎรและการขาดแคลนน้ำจึงได้พระราชทานแนวพระราชดำริให้กรมชลประทานนั้นพิจารณาดำเนินการเกี่ยวกับการพัฒนาลุ่มน้ำลำพะยังตอนบนอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์โดยให้พิจารณาก่อสร้างอ่างเก็บน้ำลำพะยังตอนบนพร้อมทั้งได้พิจารณาผันน้ำจากลำห้วยยางลงมาเพิ่มเติมให้กับอ่างเก็บน้ำลำพะยังตอนบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะซึ่งกรมกรมชลประทานได้สนองพระราชดำริด้วยการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำลำพะยังตอนบนอ่างเก็บน้ำห้วยไผ่ ที่ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเพื่อผันน้ำมาเติมให้กับพื้นที่รับประโยชน์ของอ่างเก็บน้ำลำพะยังตอนบนผ่านอุโมงค์ผันน้ำที่มีความยาวมากถึงประมาณเจ็ดร้อยสิบเมตร ต่อมานะคะเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานชื่ออุโมงค์ผันน้ำที่ผันจากอ่างเก็บน้ำห้วยไผ่มาให้พื้นที่การเกษตรของโครงการพัฒนาลุ่มน้ำลำพะยังตอนบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริว่าลำพะยังภูมิพัฒน์ซึ่งหมายความว่าอุโมงค์ผันน้ำที่นำความเจริญมาสู่แผ่นดินลุ่มน้ำลำพะยังจากชีวิตความเป็นอยู่ที่เคยแร้นแค้นกันดารบัดนี้พื้นแผ่นดินได้ชุ่มฉ่ำด้วยน้ำชลประทานที่สร้างชีวิตให้กับทุกคนได้มีความสุขและทุกคนก็ต่างล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ไม่ทรงทอดทิ้งประชาชนค่ะ
ขณะนี้เรือพระที่นั่ง กำลังเคลื่อนมาเข้าใกล้บริเวณพิธีเปิดซึ่งเป็นที่ตั้งของกรมชลประทานแล้วนะครับ นอกจากโครงการในการสร้างเขื่อนซึ่งประกอบด้วยเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนจังหวัดพิษณุโลกเขื่อนขุนด่านปราการชลจังหวัดนครนายกรวมทั้งอุโมงค์ผันน้ำลำพะยังภูมิพัฒน์แล้วนะครับยังมีอีกหนึ่งอีกสองโครงการซึ่งเป็นโครงการ ก่อสร้างประตูระบายน้ำนะครับสำหรับการ ก่อสร้างประตูระบายน้ำนั้นเป็นวิธีการปิดกั้นลำน้ำลำคลองที่มีขนาดใหญ่และมีน้ำที่ไหลในฤดูน้ำหลากเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะเก็บกักน้ำในฤดูน้ำหลากไว้ใช้ในฤดูแล้งนะครับในขณะเดียวกันก็มีบานระบายเปิดปิดนะครับเพื่อให้สามารถระบายน้ำส่วนเกินออกไปเช่นโครงการพัฒนาลุ่มน้ำก่ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสกลนครนครพนมนะครับหรือในพื้นที่ติดทะเลอย่างเช่นประตูระบายน้ำที่ช่วยป้องกันน้ำเค็มไม่ให้รุกเข้าไปในพื้นที่เพาะปลูกและก็สามารถที่จะเก็บกักน้ำจืดไว้ใช้ได้ด้วยในช่วงฤดูแล้งนะครับเช่นโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่แหละครับรวมทั้งยังมีโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำบานราอันเนื่องมาจากพระราชดำริในจังหวัดนราธิวาสด้วยครับ
สำหรับประตูระบายน้ำธรณิตนฤมิตจังหวัดนครพนมนั้นนะคะก็เป็นพื้นที่บริเวณสองฝั่งของลำน้ำก่ำส่วนใหญ่เป็นพื้นที่เกษตรกรรมค่ะราษฎรที่ตั้งถิ่นอาศัยอยู่บริเวณตามเนินตลอดสองฝั่งลำน้ำซึ่งอยู่ในเขตจังหวัดสกลนครและจังหวัดนครพนมต้องประสบปัญหาน้ำท่วมและน้ำแล้งสลับกันเป็นประจำทุกปีทำให้ราษฎรได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและการเกษตรค่ะ เมื่อความทราบถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงได้พระราชทานแนวพระราชดำริให้กรมชลประทานพิจารณาวางโครงการอย่างต่อเนื่องหลายครั้งในช่วงเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เริ่มจากส่งร่างรูปแบบการพัฒนาแหล่งน้ำนะคะปรากฏเป็นภาพลายพระหัตถ์ที่เรียกว่าตัวยึกยือค่ะ ซึ่งแนวพระราชดำรินี้นะคะได้เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมและน้ำแล้งให้แก่บริเวณสองฝั่งแม่น้ำก่ำทำให้มีน้ำใช้เพื่อการเกษตรและการอุปโภคบริโภคได้ตลอดทั้งปีรวมทั้งบรรเทาความเดือดร้อนจากอุทกภัยในฤดูน้ำหลากด้วย จากนั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานแนวพระราชดำริเพิ่มเติมให้กรมชลประทานพิจารณาดำเนินการก่อสร้างอาคารบังคับน้ำในลำน้ำก่ำตอนล่าง ภายหลังการก่อสร้างประตูระบายน้ำก่ำตอนล่างอันเนื่องมาจากพระราชดำรินี้แล้วเสร็จนะคะได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามว่าประตูระบายน้ำธรณิตนฤมิตซึ่งมีความหมายว่าประตูระบายน้ำที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชดำริสร้างขึ้นค่ะ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีประตูระบายน้ำอุทกวิภาสประสิทธิ์จังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยนะคะซึ่งความเป็นมานั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า กรมชลประทานสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยเริ่มดำเนินการก่อสร้างประตูระบายน้ำปากพนังอันเป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังซึ่งมีพื้นที่รวม หนึ่งจุดเจ็ด ล้านไร่ในเขตจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อแก้ไขปัญหาการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรและการที่ทรัพยากรธรรมชาติต่างๆถูกนำมาใช้อย่างฟุ่มเฟือยค่ะจนเป็นสาเหตุทำให้แม่น้ำปากพนังมีปริมาณน้ำลดน้อยลงเรื่อยๆจนถึงจุดวิกฤต นอกจากนี้ในพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังยังมีพรุขนาดใหญ่ที่มีพื้นที่มากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ไร่ใช้ทำประโยชน์อะไรไม่ได้นะคะเพราะมีสภาพดินและน้ำเปรี้ยวไม่อาจเพาะปลูกใดๆดังนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานแนวพระราชดำริให้กรมชลประทานพิจารณาระบายน้ำออกจากพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังโดยก่อสร้างประตูระบายน้ำเพื่อแยกน้ำเค็มและน้ำจืดออกจากกันและได้พระทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามประตูระบายน้ำปากพนังว่าอุทกวิภาสประสิทธิ์เมื่อวันที่หนึ่งกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งมีความหมายว่าความสามารถแบ่งแยกน้ำจืดน้ำเค็มได้สำเร็จค่ะ
และในขณะนี้นะครับเรือพระที่นั่งอังสนากำลังเทียบท่าอยู่ที่บริเวณหน้ากรมชลประทานสามเสนแล้วนะครับ
สำหรับโครงการพัฒนาแหล่งน้ำต่างๆที่ได้กล่าวให้คุณผู้ชมได้รับทราบไปเมื่อสักครู่ล่าสุด ห้า โครงการนั้นนะครับ ยังมีโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริด้านแหล่งน้ำที่กระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยเรากว่าอีก สองพันเก้าร้อย โครงการนะครับ ซึ่งจากจำนวนโครงการทั้งหมด สี่พันหนึ่งร้อย โครงการครับซึ่งแนวทางการพัฒนาแหล่งน้ำในระยะต่อไปนั้นก็จะมีหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ ในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำเพิ่มมากขึ้นและส่งเสริม ด้านความเข้มแข็งให้กับกลุ่มผู้ใช้น้ำชลประทานมีการสร้างโครงข่ายเกษตรกรผู้ใช้น้ำให้มีโอกาสได้เข้าถึงและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระบบการทำงานซึ่งกันและกันนะครับซึ่งก็จะทำให้กลุ่มผู้ใช้น้ำนั้นมีการพัฒนาการจัดการภายในเป็นระบบและก็ดูแลการจัดสรรน้ำอย่างมีประสิทธิภาพที่ยั่งยืนต่อไปนะครับ มีพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับความตอนหนึ่งว่าโครงการชลประทานต่างๆที่ได้ดำเนินการก่อสร้างเสร็จแล้วควรจัดการให้ราษฎรมีการใช้น้ำอย่างถูกวิธีและเกิดประโยชน์สูงสุดโดยเน้นให้หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องร่วมมือกันดำเนินการครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสำคัญกับเรื่องของน้ำเป็นอย่างมากทีเดียวนะครับ อย่างที่พระองค์ได้มีพระราชดำรัสไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ที่พระตำหนักจิตรลดารโหฐานว่าเรื่องน้ำนี้ก็เป็นปัจจัยหลักของมวลมนุษย์ไม่ใช่มนุษย์เท่านั้นแม้สิ่งมีชีวิตทั้งหลายทั้งสัตว์ทั้งพืชถ้าไม่มีก็อยู่ไม่ได้เพราะว่าน้ำเป็นสื่อหรือเป็นปัจจัยสำคัญของสิ่งมีชีวิตแม้สิ่งไม่มีชีวิตก็ต้องการน้ำเหมือนกันมิฉะนั้นก็จะกลายเป็นอะไรไม่ทราบ
ในนามของข้าราชการ ปวงประสงค์นิกร และผู้ที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ณ ที่นี้ มีความปลาบปลื้มปิติยินดี รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่ได้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระกรุณาเสด็จพระราชดำเนิน มาทรงเปิดโครงการชลประทาน ที่ได้พระราชทานพระราชดำริและพระราชทานนามจำนวนห้าโครงการนี้ ข้าพุทธเจ้า ข้าราชการ และประชาชนทุกหมู่เหล่า ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุด